สื่อการสอนวิชาภาษาไทย จัดทำโดย นางสาวพัทยาพิมพรัตน์ครูโรงเรียนวัดหนองขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตสาม นักเรียนพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกด มาตราตัวสะกดหมายถึงพยัญชนะที่ประกอบอยู่ท้ายสระและมีเสียงประสมเข้ากับสระมาตราตัวสะกดมีอยู่แปดแม่ได้แก่แม่กงแม่กลแม่กมแม่กบแม่กดแม่กบแม่เกยและแม่เกอส่วนแม่กอกาไม่มีตัวสะกด ประเภทของมาตราตัวสะกด มาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด มาตราตัวสะกดตรงมาตรามีสี่แม่ได้แก่แม่กงแม่กมแม่เกยแม่เกอ มาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรามีสี่แม่ได้แก่แม่กบแม่กดแม่กบแม่กล มาตราตัวสะกดตรงมาตรา แม่กง แม่กม แม่เกย แม่เกอ มีตัวสะกดเพียงตัวเดียวและออกเสียงตามตัวสะกดนั้น มาตราตัวสะกดแม่กง มีงองูเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว ออกเสียงงองูตัวอย่างเช่น เตียงอ่านว่าเตียง ลิงอ่านว่าลิง กางเกงอ่านว่ากางเกง ผึ้งอ่านว่าผึ้ง กลองอ่านว่ากลอง ฝึกอ่านคำแม่กง มะม่วง กวาง แตงกวา มุ้ง แมลงปอ อุ้ง ร้องไห้ ช้าง แต่งตัว เขียง ทุ่งนา แรง ห้าง เสียง เรียง เคียงข้าง มาตราตัวสะกดแม่กม มีมอม้าเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว ออกเสียงมอม้าตัวอย่างเช่น มะขามอ่านว่ามะขาม ฉลามอ่านว่าฉลาม ร่มอ่านว่าร่ม ส้มอ่านว่าส้ม นมอ่านว่านม ฝึกอ่านคำแม่กม ผม กระดุม น้ำหอม จม สาม จาม เติม ยิ้ม แหลม ซ่อม ซ่อมแซม แก้ม น้ำท่วม เตรียม เรียม เสียม มาตราตัวสะกดแม่เกย มียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว ออกเสียงยอยักษ์ตัวอย่างเช่น ใบเตยอ่านว่าใบเตย เนยอ่านว่าเนย สาหร่ายอ่านว่าสาหร่าย กล้วยอ่านว่ากล้วย นักมวยอ่านว่านักมวย ฝึกอ่านคำแม่เกย เฉยเมย กระจาย ละลาย สบาย ม้าลาย หาย ควาย ตาย ลาย ปลาย สาย หอย สวย รวย คอย ลอย มาตราตัวสะกดแม่เกิว มีวอแหวนเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียว ออกเสียงวอแหวนตัวอย่างเช่น ดาวอ่านว่าดาว มะพร้าวอ่านว่ามะพร้าว กาวอ่านว่ากาว ว่าวอ่านว่าว่าว แก้วอ่านว่าแก้ว ฝึกอ่านคำแม่เกิว มะนาว สาว ยาว ข้าว เขียว เพียว เดียว เคียว เหลียว นิ้ว สิว หิว หนาว อิ๋ว คิว ลิว มาตราตัวสะกดไม่ตรงมาตรา มีตัวสะกดหลายตัว แต่ออกเสียงเหมือนตัวสะกดตัวเดียวกัน ได้แก่ แม่กบ แม่กด แม่กบ แม่กล มาตราตัวสะกดแม่กบ มีตัวสะกดสี่ตัวคือกอไก่ขอไข่คอควายคอระฆัง ออกเสียงเหมือนกอไก่เป็นตัวสะกด ตัวอย่าง ปากอ่านว่าปาก เมฆอ่านว่าเมฆ ตัวเลขอ่านว่าตัวเลข นาคอ่านว่านาค ไข่มุกอ่านว่าไข่มุก ฝึกอ่านคำแม่กบ วิหก พริก ประมุข ความสุข เชื้อโรค หมวก ชาดก ครบ โทก เช็ค สมัคร พัก ยักษ์ ลัก หก คุกกี้ มาตราตัวสะกดแม่กด มีตัวสะกดสิบเจ็ดตัวคือจอจานชอช้างซอโซ่ชอเชอดอชดาตะปะตักถอฐานทอมนโททอผู้เท่าดอเด็ก ตอเต่าถอถุงทอทหารทะทงสอสาลาสอลือสีสอเสือ ออกเสียงเหมือนดอเด็กเป็นตัวสะกด ตัวอย่าง เป็ดอ่านว่าเป็ด ตำรวจอ่านว่าตำรวจ ปราสาทอ่านว่าปราสาท โกรธอ่านว่าโกรธ วิทยุอ่านว่าวิทยุ ฝึกอ่านคำแม่กด บทบาท อุโบสถ พัฒนา ครุฑ หยิบ อูฐ กฎ มงกุฎ ปรากฏ ปฏิเสธ โอรส รหัส พลาสติก อากาศ ประเทศ ทิศ มาตราตัวสะกดแม่กบ มีตัวสะกดห้าตัวคือบอใบไม้ปอปลาพอพาน ฟอฟันพอสำเภา ออกเสียงเหมือนบอใบไม้เป็นตัวสะกด ตัวอย่าง ทะเลสาบอ่านว่าทะเลสาบ ยีราฟอ่านว่ายีราฟ ลาบอ่านว่าลาบ นกพิราบอ่านว่านกพิราบ ทัพพีอ่านว่าทัพพี ฝึกอ่านคำแม่กบ เคารพ กระสอบ ทวีป คำศัพท์ บาป กราฟ รูปภาพ กรอบ อาชีพ อพยพ ปราบ เทพ สรุป เทป ธูป บุปผา มาตราตัวสะกดแม่กน มีตัวสะกดหกตัวคือนอหนูยอหญิงนอเณรรอเรือลอลิงลอจุฬาออกเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ตัวอย่าง ผลไม้อ่านว่าผลไม้ คูณอ่านว่าคูณ บอลอ่านว่าบอล พยาบาลอ่านว่าพยาบาล เณรอ่านว่าเณร ฝึกอ่านคำแม่กน ฝัน คำนวณ อรุณ เหรียญ ทำบุญ บัญชี วาน ทมิฬ อาหาร เกสร ธนาคาร รำคาญ ปัญหา เจริญ ของขวัญ เชิญ ข้อสังเกต ตัวสะกดตรงมาตรามีอยู่สี่มาตราคือ แม่กงได้แก่คำที่มีงอเป็นตัวสะกด แม่กมได้แก่คำที่มีมอเป็นตัวสะกด แม่เกยได้แก่คำที่มียอเป็นตัวสะกด แม่เกลได้แก่คำที่มีวอเป็นตัวสะกด ตัวสะกดไม่ตรงมาตรามีอยู่สี่มาตราคือ แม่กกได้แก่คำที่มีกอไข่ ขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด แม่กดได้แก่คำที่มีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ดเด็ก เอเต่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอเสือ สอลือสี เป็นตัวสะกด แม่กบได้แก่คำที่มีบอใบไม้ ปอปลา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภาเป็นตัวสะกด แม่กลได้แก่คำที่มียอหญิง นอเณร นอหนู รอเรือ ลอลิง ลอจุฬาเป็นตัวสะกด ข้อควรจำคำที่ไม่มีตัวสะกดจัดอยู่ในมาตรา แม่กอกาทั้งหมดรวมทั้งตัวออ่างด้วยเช่นพ่อ ปลา ตัว โตและอื่นๆขอบคุณค่ะ